ถ้าเราพูดถึงแวมไพร์นี่ ชื่อแรก ๆ ที่คนส่วนใหญ่นึกถึงก็ต้องเขาแดร็กคูล่าใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เป็นไอคอนเลย
ไอ้แวมไพร์สุดคลาสสิกจากทรานซิลเวเนียเนี่ย แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ตัวละครนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่
อือหือ เรื่องจริงนี่อาจจะแบบซับซ้อนกว่าในหนังในนิยายเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลที่มีตัวตนจริง ๆ ในประวัติศาสตร์เลยนะ ที่เชื่อกันว่าเป็นเอ่อแรงบันดาลใจหลักๆ ให้กับตัวละครแดร็กคูล่า
ก็คือวาลัตที่ สาม นั่นเอง เจ้าชายแห่งวัลเคีย
ครับ ซึ่งปัจจุบันก็คือส่วนหนึ่งของโรมาเนียในศตวรรษที่ สิบห้า นู่นเลย หรือที่หลายคนรู้จักในฉายาที่แบบโหดมาก วาลัดนักเสียบ หรือ Vlad the Impaler
แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะคะ
จริงครับ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลย มีทั้งบันทึกเก่าๆ บทความประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าต่าง
อืม แล้วก็มีงานวิจัยใหม่ๆด้วยใช่ไหมคะ ที่น่าสนใจมาก
ๆใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก เป็นงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ไปวิเคราะห์ถึงจดหมายส่วนตัวของเขาเลยนะ
โอ้โห ละเอียดมาก
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะพาทุกท่านไปสำรวจชีวิตจริงของวลาดูว่าเป็นยังไง แยกแยะเรื่องจริงออกจากตำนานที่แบบถูกเสริมเติมแต่งเข้าไป
แล้วก็พยายามทำความเข้าใจว่าทำไมชายคนนี้ถึงกลายเป็นตำนานที่ทั้งน่าเกรงขาม แล้วก็เอ่อน่าสะพรึงกลัวมาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ครับ ในแบบที่เข้าใจง่าย ๆ แล้วก็เอ่อหวังว่าจะน่าติดตามกันนะครับ
ค่ะ เริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยครับ เริ่มกันที่ว่าวลาดคือใคร เขาเกิดเมื่อไหร่ที่ไหน ก็ประมาณปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ครับ แต่ว่าสถานที่เกิดจริง ๆ นี่ยังเถียงกันอยู่เลย
เอาเหรอคะ ไม่แน่นอนเหรอ
ครับ อาจจะเป็นเมืองซีกิชโอราในทรานซิลเวเนีย หรืออาจจะเป็นเมืองหลวงเก่าอย่างทาโกวิชเต อันนี้ก็ยังไม่ชัดเจน
อ๋อ ขนาดข้อมูลพื้นฐานยังไม่ชัวร์เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ที่ไม่ต้องเถียงกันมากคือเรื่องชื่อแดร็กคูล่าเนี่ยแหละครับ อันนี้มีที่มาที่น่าสนใจมาก
อืม เล่าเลยค่ะ
คือชื่อนี้เนี่ยมันมาจากพ่อของเขาวลาที่สองที่ได้รับฉายาว่าดราคู
แดรคูที่แปลว่ามังกรใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แปลว่ามังกร เพราะว่าท่านเป็นสมาชิกของภาคีอัศวินมังกร Order of the Dragon ซึ่งภาคีนี้ตั้งขึ้นมาเพราะต่อสู้กับจักรวรรดิออตโตมันโดยเฉพาะเลย
อ๋อ เป็นอัศวินปราบอธรรมว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ ทีนี้พอมาถึงรุ่นลูก วลาดที่ สาม ก็เลยได้ชื่อว่า Dracula Dracula ซึ่งแปลตรงๆเลยก็คือบุตรแห่งมังกร
ฟังดูดีออกนะคะ บุตรแห่งมังกร
ใช่ครับ ฟังดูเท่มาก แต่เรื่องมันมาพลิกตรงที่ว่า ในภาษาโรมาเนียยุคหลังๆคำว่า drag เนี่ย ความหมายมันเพี้ยนไป กลายเป็นแปลว่าปีศาจไปซะงั้น
อ้าว จากมังกรกลายเป็นปีศาจเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันเลยยิ่งไปเสริมภาพลักษณ์ที่น่ากลัวของเขาเข้าไปอีก โดยไม่ได้ตั้งใจนะ
โห เรื่องชื่อนี่ก็มีอะไรซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม ทีนี้ต้องเข้าใจบริบทตอนนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือต้องนึกภาพว่าวลาเคียในยุคนั้นเนี่ย เหมือนยืนอยู่บนเส้นด้ายเลยค่ะ เป็นรัฐกันชนเล็กๆ
รัฐกันชน
ค่ะ ถูกขนาบข้างด้วยมหาอำนาจสองฝั่ง ทางใต้ก็จักรวรรดิออตโตมันที่กำลังขยายอำนาจ ทางเหนือก็ราชอาณาจักรฮังการีที่เป็นคริสเตียน
อ๋อ อยู่ตรงกลางเลย
ใช่ค่ะ การเมืองภายในก็วุ่นวาย การต่างประเทศก็ตึงเครียดตลอดเวลา ผู้นำนี่ต้องแบบเก่งมากๆ แล้วก็อาจจะต้องเหี้ยมด้วยถึงจะเอาตัวรอดได้
แล้วชีวิตวัยเด็กของวลาดเองก็ไม่ได้สบายเลยนะครับ ตอนอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ขวบ เขาถูกส่งไปเป็นตัวประกัน
อืม พร้อมกับน้องชายราดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกส่งไปที่ราชสำนักของออตโตมันเลย เพื่อเป็นหลักประกันว่า พ่อของเขาจะภักดีต่อสุลต่าน
การไปเป็นตัวประกันนี่แหละค่ะที่หลายคนมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของวลาดเลย
ถึงแม้จะได้รับการศึกษาอย่างดีก็ตาม
ใช่ค่ะ คือเขาก็ได้เรียนรู้นะคะ ทั้งปรัชญาวิทยาศาสตร์ ศิลปะการต่อสู้การทหารต่าง
แต่ก็เหมือนอยู่ในกรงทอง
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ อยู่ภายใต้การควบคุมที่เข้มงวดตลอดเวลา แล้วก็คงเห็นอะไรที่มันโหดร้ายอย่างการลงโทษตัวประกันคนอื่น ๆ ที่อาจจะทำผิด หรือพ่อแม่เขาเปลี่ยนใจอะไรแบบเนี้ย
แล้วความสัมพันธ์กับน้องชายล่ะครับ
ว่ากันว่าต่างกันเลยค่ะ น้องชายคือราดูเนี่ยปรับตัวได้ดีมาก เป็นมิตรเข้ากับคนในราชสำนักออตโตมันได้
แต่วลาดไม่ใช่
วลานี่ตรงกันข้ามเลยค่ะ เก็บความรู้สึก เก็บความแค้น แล้วก็ต่อต้านอยู่ในใจตลอด แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือ เขาได้เรียนรู้การปกครองการทหาร
รวมถึงวิธีการใช้ความกลัว
ถูกต้องค่ะ การใช้ความหวาดกลัวเป็นเครื่องมือควบคุมคนเนี่ยเขาเรียนรู้มาจากพวกออตโตมันโดยตรงเลยตอนที่เป็นตัวประกันนี่แหละ
โอ้โห เหมือนได้เรียนรู้วิชาจากศัตรูแล้วนะเนี่ย แล้วเรื่องมันแย่ไปกว่านั้นอีกตอนที่เขายังอยู่ที่ออตโตมัน
เกิดอะไรขึ้นอีกคะ
พ่อของเขาวลาที่สอง กับพี่ชายคนโตเมอร์เซีย ถูกลอบสังหารครับ
โห ใครทำคะ
โดยกลุ่มขุนนางท้องถิ่นที่เรียกว่าโบยาร์สนะครับ พวกนี้คือชนชั้นสูงที่มีอำนาจมากในวัลลาเคีย แล้วก็ร่วมมือกับคู่แข่งทางการเมืองของพ่อเขา
ขณะที่ลูกชายสองคนยังเป็นตัวประกันอยู่เนี่ยนะ
ใช่ครับ สถานการณ์มันเลวร้ายมาก
นี่คงเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายเลยนะคะ นักประวัติศาสตร์หลายคนก็เชื่อว่า โศกนาฏกรรมซ้ำซ้อนแบบนี้แหละ คือเชื้อไฟสำคัญที่ทำให้วลาดมีความแค้นฝังใจมาก
ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองแล้ว แต่เป็นเรื่องส่วนตัวด้วย
ๆ แน่นอนค่ะ มันเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เขากลายเป็นคนโหดเหี้ยมอย่างที่เราได้ยินกันในเวลาต่อมา
พอกลับมาจากออตโตมัน การจะขึ้นครองบัลลังก์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้กลับมาแล้วได้เป็นเจ้าชายเลย
ครับ เขาได้ครองราชย์ครั้งแรกแบบสั้นมากๆ ปี หนึ่งสี่สี่แปด ได้แรงหนุนจากออตโตมันนั่นแหละ แต่แค่ สอง เดือนก็โดนโค่นอีก
อ้อ
ครับ ต้องระหกระเหินลี้ภัยไปหลายปีเลย ไปอยู่อาณาจักรนู้นที อาณาจักรนี้ที สลับข้างทางการเมืองไปมา
ชีวิตผกผันมาก
มาครับ จนกระทั่งปี หนึ่งสี่ห้าหก นู่นแหละ ถึงได้กลับมาครองอำนาจอีกครั้งจริง ๆ จังๆ
และครั้งนี้เอง
ใช่ครับ ครั้งนี้แหละที่ตำนานความโหดเหี้ยมของวลาดนักเสียบ ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง
กลับมาคราวนี้เขาทำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
อืม ไม่รอช้าเลยครับ กลับมาปุ๊บ จัดการล้างแค้นพวกโบยาที่เป็นศัตรู แล้วก็พวกที่มีส่วนในการฆ่าพ่อกับพี่ชายเขาทันที
โห เด็ดขาดมาก
มีเรื่องเล่าที่แบบสยองมากที่เรียกว่างานเลี้ยงเลือดนะครับ เขาเล่าว่าวลาดเชิญขุนนางพวกนี้มางานเลี้ยงอีสเตอร์เลยนะ
เชิญมาดีๆเหรอคะ
เชิญมาดีๆ แต่พอกินเลี้ยงกันเสร็จ ก็สั่งทหารล้อมจับ แล้วก็สังหารหมู่ตรงนั้นเลย
โหดมาก
ครับ บางตำนานก็ว่าที่รอดชีวิต ก็โดนบังคับให้เดินเท้าไปสร้างปราสาทโพยนารีของเขาจนตายก็มี เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู แล้วก็กระชับอำนาจไปในตัวเลย
กำจัดเสี้ยนหนามทางการเมือง แล้วก็แก้แค้นส่วนตัวไปพร้อมกัน
ถูกต้องครับ แล้ววิธีการลงโทษที่เขาโปรดปรานนี่แหละ ที่ทำให้เขาได้ฉายาว่าเซเปช
ที่แปลว่านักเสียม
ใช่ครับ การเสียบหรือ impalement เนี่ย มันคือการใช้เสาแหลมๆ เสียบทะลุร่างเหยื่อจากด้านล่างขึ้นมา
อือหือ ฟังแล้วสยอง
ครับ มันเป็นการตายที่ช้าๆ ทรมานแล้วก็สร้างความหวาดกลัวได้แบบสุดขีดเลย
แล้วเขาใช้วิธีนี้บ่อยเหรอคะ
เหมือนเป็นการแสดงอำนาจอย่างที่คุณบอกเมื่อกี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันคือ spectacle เลย คือการแสดงให้เห็นว่าใครมีอำนาจสูงสุด แล้วก็เป็นการป้องปรามศัตรูทั้งภายในภายนอก แล้วก็ควบคุมคนของตัวเองด้วยความกลัว
แล้วเรื่องตัวเลขแหละครับ ที่ว่ากันว่าเขาฆ่าคนไปเป็นหมื่นเป็นแสนนี่ จริงเท็จแค่ไหนครับ
อ่า อันนี้ก็น่าสนใจครับ คือตัวเลขที่เล่าๆกันมาเนี่ยมันสูงมากจริง ๆ บางทีก็ว่า สี่หมื่น บางทีก็ว่าเป็นแสนคน คนที่โดนเสียบอย่างเดียวก็ว่ากันเป็น สองหมื่น
โห เยอะมาก
แต่ก็มีงานวิจัยหลังๆ นะครับ อย่างของนักประวัติศาสตร์ชื่อฮูเดตฮารายนะเขาไปตรวจสอบพวกบันทึกเก่าๆ แผ่นพับโฆษณาชวนเชื่อในยุคนั้นอย่างละเอียดเลย
แล้วเขาว่าไงคะ
เขาบอกว่าตัวเลขพวกนี้น่าจะถูกปั่น ถูกขยายให้มันดูเยอะเกินจริงไปมาก โดยเฉพาะจากฝั่งเยอรมัน ซึ่งตอนนั้นเป็นศัตรูทางการค้ากับโฟลาด
อ๋อ มีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนด้วย ใช่ครับ พวกพวกค้ายชาวเยอรมันแท็กซอนในทรานซิลเวเนียเนี่ย โดนวลาดเล่นงานบ่อย ก็เลยผลิตสื่อโจมตีวลาดออกมาเยอะมาก จำนวนคนที่ถูกเสียบจริง ๆ เนี่ย อาจจะน้อยกว่าที่ลือกันเยอะเลย อาจจะแค่ราวๆ แปดเปอร์เซ็นต์ของตัวเลขที่อ้างๆกัน
แต่ถึงตัวเลขจริง ๆ จะน้อยกว่าที่เล่าลือกัน ความโหดเหี้ยมมันก็ยังมีอยู่จริงถูกไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้ไม่มีใครเถียงเลย การลดทอนตัวเลขมันไม่ได้ลดทอนความน่ากลัวของการกระทำลงไปนะ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญคือการทำความเข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนั้น แล้วมันส่งผลยังไงต่อภาพลักษณ์ของเขา โดยเฉพาะในสายตาคนนอกอย่างพวกพ่อค้าเยอรมันพวกนั้น
ซึ่งก็เป็นแหล่งข่าวสำคัญที่ทำให้ภาพของวลาดในยุโรปตะวันตกกลายเป็นปีศาจไปเลย
ถูกต้องค่ะ ทีนี้มาถึงอีกบทบาทหนึ่งของวลาดที่ทำให้คนโรมาเนียจำนวนมาก กลับมองเขาเป็นวีรบุรุษ
ก็คือการต่อสู้กับจักรวรรดิออตโตมัน
ใช่ค่ะ ตอนนั้นออตโตมันนี่กำลังรุ่งเรืองสุดขีดเลยนะคะ เพิ่งจะยึดคอนสแตนติโนเปิลได้ไม่นาน สุลต่านเมเมตที่สองนี่คือมหาอำนาจตัวจริง
แต่วลาดยืนหยัดสู้
สู้แบบไม่กลัวเลยค่ะ เขาปฏิเสธที่จะส่งบรรณาการประจำปีให้สุลต่าน แล้วก็มีตำนานสุดโหดอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรครับ
เรื่องที่ว่ามีทูตออตโตมันมาเข้าเฝ้า แล้วไม่ยอมถอดผ้าโพกหัวตามธรรมเนียม วลาดก็เลยสั่งให้เอาตะปูตอกผ้าโพกหัวติดกับกะโหลกไปเลย
โห อันนี้ก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหน แต่สะท้อนความกล้าบ้าบิ่นมาก
ใช่ค่ะ แล้วด้านการทหารนี่วลาดก็ถือว่าเก่งเลยนะคะ มีความกล้าได้กล้าเสีย มีเรื่องเล่าว่าเขาใช้ความรู้ภาษาตุรกีที่ได้มาตอนเป็นตัวประกัน
อ๋อ ที่เรียนรู้มาจากศัตรู
ใช่ค่ะ แฝงตัวเข้าไปในป้อมจูร์ยูที่ออตโตมันยึดอยู่ แล้วก็หลอกทหารยามเปิดประตูให้กองทัพตัวเองเข้าไปยึดคืนมาได้
สุดยอดเลย
จากนั้นก็ไม่หยุดแค่นั้นนะคะ บุกโจมตีดินแดนออตโตมันตามแนวแม่น้ำดานูบอย่างดุเดือดเลย สังหารศัตรูไปเยอะมาก ตามที่เขาเขียนเล่าไว้ในจดหมายเลยค่ะ
โมซะหน่อย
<laughs> ก็น่าจะประมาณนั้นค่ะ
แล้วจุดปะทะครั้งใหญ่ที่สุดก็มาถึงในปี หนึ่งสี่หกสอง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปีนั้นสุลต่านเมโฮเมดที่สองแบบว่าทนไม่ไหวแล้วยกทัพมหึมา ซึ่งว่ากันว่าใหญ่กว่ากองทัพที่ไปยึดคอนสแตนติโนเปิลเสียอีก มาบุกวัลลาเคียด้วยตัวเองเลย
โอ้โห เจอของจริงเลย แล้ววลาดทำยังไงครับ ทหารน้อยกว่าเยอะมาก
วลาใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่าเผาทำลายหรือ Scorched Earth ค่ะ
เผาทำลาย
คือทำลายทุกอย่างที่ศัตรูจะใช้ประโยชน์ได้ ทั้งเสบียงอาหาร หมู่บ้าน บ่อน้ำ เผาทิ้งหมดเลย แล้วก็ล่าถอยไปเรื่อยๆ
ไม่ปะทะตรงๆ
ไม่ค่ะ ใช้กองทหารม้าเล็กๆ ที่คล่องตัว คอยซุ่มโจมตีตอนกลางคืน ก่อกวนไม่ให้พักผ่อน ที่ดังที่สุดก็คือการโจมตีตอนกลางคืนที่ทาโกวิชเต
อันนี้เขาพยายามจะทำอะไรครับ
เขาพยายามจะบุกเข้าไปถึงค่ายพักของสุลต่านเลยค่ะ หวังจะลอบสังหารเมโฮเมดที่สองเลย แต่ว่าพลาดเป้าไปหน่อย ไปโจมตีถูกค่ายของพวกเสนาบดีแทน
เกือบไปเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แต่ฉากที่ถือว่าเป็นไฮไลท์และน่าจะสยดสยองที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคนั้นเลย ก็คือสิ่งที่เรียกว่า ป่าแห่งไม้เสียบ
อ่า อันนี้ได้ยินบ่อยมากมันคืออะไรครับ
เขาว่ากันว่าวลาสสั่งให้เอาทหารออตโตมันที่จับมาได้ระหว่างทาง หรือจากการสู้รบเนี่ยประมาณ สองหมื่น คน เอามาเสียบประจาน
สองหมื่นคน
ใช่ค่ะ เสียบเรียงรายเป็นทิวแถวอยู่นอกกำแพงเมืองหลวงทาโกวิชเต เป็นระยะทางหลายกิโลเมตรเลย
โห นึกภาพตามแล้วขนลุก
พอสุลต่านเมฮเมดที่สองเคลื่อนทัพมาถึง แล้วมาเห็นภาพป่าที่เต็มไปด้วยศพทหารตัวเองถูกเสียบแบบนั้น
เป็นไงครับ
ว่ากันว่าแม้แต่สุลต่านผู้ยิ่งใหญ่ยังถึงกับตกตะลึงพูดไม่ออกไปเลย แล้วสุดท้ายก็มองว่าการรบกับคนแบบนี้ มันเสียขวัญทหารเกินไป ก็เลยตัดสินใจถอยทัพกลับไปเลยค่ะ
โห ใช้ความโหดเป็นอาวุธจนศัตรูถอยทัพได้เลย
ใช่ค่ะ มันเป็นการใช้สงครามจิตวิทยาที่ได้ผลมากๆ แต่แน่นอนว่าชัยชนะครั้งนี้ก็ต้องแลกมาด้วยความเสียหายอย่างหนักของวลาเคียเหมือนกันนะคะ บ้านเมืองโดนเผาไปเยอะ
นี่แหละครับ มันเลยทำให้มุมมองต่อตัววลาดเนี่ย มันแตกต่างกันแบบสุดขั้วเลย
ใช่ค่ะ ในโรมาเนีย โดยเฉพาะในยุคหลังๆ ที่มีการสร้างชาติเนี่ย วาลาดถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อเอกราช เป็นวีรบุรุษผู้กล้าหาญปกป้องบ้านเมือง
แม้แต่องค์สันตะปาปาในตอนนั้นก็ยังเคยชื่นชมวาลาดเลยนะครับ ในฐานะผู้ปกป้องคริสตศาสนาจากออตโตมัน
แต่ในทางกลับกันในยุโรปตะวันตก โดยเฉพาะในเยอรมนีที่ได้รับผลกระทบโดยตรงทั้งเรื่องการค้าแล้วก็เรื่องสงคราม
บวกกับแผ่นพับโฆษณาชวนเชื่อที่พิมพ์ออกมาเยอะมากในยุคนั้น เพราะเทคโนโลยีการพิมพ์เพิ่งเริ่มมี
ถูกต้องค่ะ ภาพของวาลาดก็เลยกลายเป็นปีศาจกระหายเลือด เป็นทรราชที่จิตวิปลาสไปเลย
ภาพลักษณ์ต่างกันลิบลับเลย
ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแม้วาลาดจะชนะศึกใหญ่กับสุลต่านได้ แต่สถานการณ์โดยรวมมันก็ไม่ดีขึ้น สงครามต่อเนื่อง ความโหดร้ายของเขาเอง ก็ทำให้พวกโบยาหรือขุนนาง เริ่มไม่พอใจ
เริ่มเสื่อมความนิยม
ใช่ค่ะ เริ่มตีตัวออกห่าง ในที่สุดปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง เขาก็สูญเสียอำนาจอีกครั้ง ต้องหนีไปพึ่งกษัตริย์ฮังการี คือแมทเทเซียส คอวินัส ที่เคยเป็นพันธมิตรกัน
นึกว่าจะได้ที่พึ่งพิงที่ไหนได้
ที่ไหนได้กษัตริย์แมทเทียสกดจ่อหมอหลาดขังคุกซะงั้นเลยค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
ข้ออ้างที่ใช้ตอนนั้นคือบอกว่าเจอจดหมายลับที่วาลาดเขียนไปสวามิภักดิ์ต่อสุลต่านเมห์เม็ด
จริงเหรอครับเนี่ย
นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ในปัจจุบันเชื่อว่าเป็นจดหมายปลอมค่ะ ที่กษัตริย์แมทเทียสอาจจะทำขึ้นมาเอง หรือมีคนทำให้ เพื่อเป็นข้ออ้างในการจับตัววาลาดเฉยๆ อาจจะมีเหตุผลทางการเมืองอื่นๆ แอบแฝงอยู่
โดนหักหลังซะงั้น
ค่ะ วาลาดก็เลยต้องติดคุกอยู่ที่ฮังการีนานเป็น สิบ ปีเลยนะคะ ตั้งแต่ราวๆปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เลย
โหนานมาก แล้วมีเรื่องเล่าอะไรแปลกๆตอนติดคุกไหมครับ
ก็มีเรื่องเล่ากึ่งกึ่งตำนานนะคะว่าขนาดอยู่ในคุกเขาก็ยังไม่วายหาพวกนกพวกหนูมาเสียบเล่นแก้เซ็ง อันนี้ก็ไม่รู้จริงแค่ไหนนะคะ แต่ก็สะท้อนภาพความโหดของเขา
จนกระทั่งเขาถูกปล่อยตัวออกมา
ใช่ค่ะ ถูกปล่อยตัวในปี หนึ่งพันสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อาจจะมีเงื่อนไขว่าต้องยอมเปลี่ยนจากการนับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์มาเป็นคาทอลิกตามที่กษัตริย์ฮังการีต้องการด้วย
แล้วก็ได้กลับไปครองราชย์อีกครั้ง
ได้กลับไปครองวัลลาเคียเป็นครั้งที่ สาม ค่ะ ในปี หนึ่งสี่เจ็ดหก ด้วยการสนับสนุนจากฮังการีและก็โมลเดเวีย แต่ว่าคราวนี้สั้นมากๆ
สั้นแค่ไหนครับ
แค่ไม่กี่เดือนเองค่ะ ชีวิตของเขาก็จบลงอย่างค่อนข้างปริศนาในช่วงปลายปี หนึ่งสี่เจ็ดหก หรืออาจจะต้นปี หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ด
เกิดอะไรขึ้นครับ
เขาเสียชีวิตในสนามรบค่ะ ขณะที่กำลังต่อสู้กับคู่แข่งคนเดิม คือบาสรับไลโอตาที่ได้รับสนับสนุนจากกองทัพออตโตมัน
แต่สถานการณ์มันไม่ชัดเจน
ใช่ค่ะ มันชุลมุนมาก ไม่แน่ใจว่าเขาถูกทหารข้าศึกฆ่า ถูกลอบสังหาร หรือแม้กระทั่งว่าอาจจะถูกทหารฝ่ายตัวเองฆ่าโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะการรบมันสับสนวุ่นวายมาก
แต่ที่แน่ ๆ คือเขาตายในสนามรบ
ใช่ค่ะ แล้วที่โหดร้ายกว่านั้นคือ ศีรษะของเขาถูกตัดออกไป
ตัดหัวเลยเหรอครับ
ค่ะ ถูกตัดแล้วก็ส่งไปถวายสุลต่านเมเมตที่ สอง ที่คอนสแตนติโนเปิลเพื่อเป็นการยืนยันการตาย แล้วก็เอาไปเสียบประจาน เป็นการปิดฉากชีวิตอันผกผัน โลดโผนของวลัดนักเสียบอย่างแท้จริง
โห จุดจบก็ยังโหดร้ายแล้วร่างของเขาล่ะครับ ไปอยู่ที่ไหน
อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาเหมือนกันค่ะ ตำนานเดิมๆบอกว่าฝังอยู่ที่อารามสนาโกฟ ซึ่งเป็นเกาะกลางทะเลสาบ
แล้วเจอไหมครับ
เคยมีการขุดค้นทางโบราณคดีเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่พบหลักฐานอะไรที่ชัดเจน หรือหลุมศพที่ยืนยันได้ว่าเป็นของวาลัสจริง
อ้าวและมีทฤษฎีอื่นไหมครับ
ๆ หลังๆ ก็มีข้อสันนิษฐานใหม่ๆ ค่ะ ว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมที่จะฝังอยู่ที่อารามโคมานา Monastery ซึ่งอยู่ใกล้กับสมรภูมิที่เชื่อว่าเขาเสียชีวิตมากกว่า แต่ก็ยังไม่มีใครฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป จะเห็นว่าแค่เรื่องราวชีวิตจริงของวลาดเนี่ย มันก็ทั้งโหด ทั้งซับซ้อน มีสีสัน มีดราม่าครบเครื่องอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ มีครบทุกรสเลย แล้วมันกลายมาเป็นตำนานแวมไพร์แดร็กคูล่าที่เรารู้จักกันได้ยังไง จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นหลายศตวรรษเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ห่างกันนานมาก จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือปี พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด กับนักเขียนชาวไอริช ชื่อแบรมสโตเกอร์ และนวนิยายอมตะของเขาเรื่อง Dracula
แบรมสโตเกอร์เขารู้จักวลาดได้ยังไงครับ เขาไปเจอชื่อแดร็กคูล่าจากหนังสือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับภูมิภาควัลเลเกียและโมลเดเวียค่ะ แล้วเขาก็ไปเจอข้อมูลเชิงอรรถที่บอกว่าชื่อนี้ในภาษาวาลาเคียน แปลว่าปีศาจ devil
อ๋อ เขาเจอความหมายยุคหลังที่แปลว่าปีศาจไม่ใช่บุตรแห่งมังกร
ถูกต้องค่ะ ซึ่งความหมายว่าปีศาจเนี่ยมันฟังดูเข้ากันได้ดีกับตัวละครแวมไพร์ที่เขากำลังสร้างอยู่พอดี เขาก็เลยตัดสินใจยืมชื่อนี้มาใช้
แล้วเขารู้เรื่องราวชีวิตของวลาดที่ สาม มากน้อยแค่ไหนครับ
จริง ๆ แล้วน้อยมากค่ะ จากสมุดบันทึกของสโตเกอร์เนี่ย พบว่าเขารู้ข้อมูลเกี่ยวกับบลัดที่ สาม แค่ผิวเผินมาก ๆ แค่ชื่อกับข้อมูลเล็ก ๆ น้อย ๆ ไม่กี่อย่าง เขาไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของวลาดอย่างละเอียดเลย
แค่ยืมชื่อกับบรรยากาศบางอย่างมา
ใช่ค่ะ ยืมชื่อแดร็กคูล่ามา ยืมฉากหลังที่เป็นยุโรปตะวันออกที่ดูขลังๆ ลึกลับๆ แล้วก็อาจจะยืมภาพลักษณ์ความโหดเหี้ยม ความเชื่อมโยงกับการนองเลือด มาปรุงแต่งเป็นนิยายสยองขวัญของเขาเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นตัวละครเขาแดร็กคูล่ากับวลาดที่ สาม ตัวจริงนี่คือแทบจะเป็นคนละคนกันเลย
คนละเรื่องเลยค่ะ มีความแตกต่างกันชัดเจนมาก อย่างแรกเลยวลาดตัวจริง เป็นเจ้าชายแห่งวาลาเคียนะคะ ไม่ใช่เขาจากทรานซิลเวเนียแบบในนิยาย
อ๋อ คนละแคว้นกันเลย
ใช่ค่ะ ถึงแม้บางช่วงชีวิตวลาดจะเคยไปเกี่ยวข้องกับทรานซิลเวเนียบ้าง แต่ศูนย์กลางอำนาจของเขาคือวาลาเคีย แล้วก็วลาดโหดจริง ชอบการนองเลือดจริง แต่ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อะไรเลยที่บอกว่าเขาดื่มเลือดคน
แต่แดร็กคูล่าในนิยายคือแวมไพร์ดูดเลือดแบบเต็มตัว
ถูกต้องค่ะ อันนั้นคือแกนหลักของเรื่องเลย ซึ่งไม่เกี่ยวกับวลาดตัวจริงเลย
แต่มันก็น่าทึ่งนะครับที่องค์ประกอบบางอย่างในชีวิตจริงของวลาด อย่างที่บอกไปความโหดเหี้ยม การเสียบ การนองเลือด บรรยากาศยุคกลางที่ดูดิบเถื่อนลึกลับ
อืม มันไปกันได้พอดี
ใช่ครับ มันดันไปสอดคล้องกับตำนานผีดูดเลือด หรือแวมไพร์ที่มีอยู่แล้วในนิทานพื้นบ้านแถบยุโรปตะวันออกพอดีเป๊ะเลยทำให้ชื่อแดร็กคูล่าที่สโตเกอร์ยืมมาใช้เนี่ย มันกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์หรือต้นแบบ archetype ของแวมไพร์ไปโดยปริยายเลย
ทั้งทางที่เจ้าของชื่อตัวจริงกับตัวละครในนิยาย แทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยในสาระสำคัญ
น่าทึ่งมากครับ เอาล่ะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่ผมว่าน่าตื่นเต้นมาก ๆ อีกเรื่องหนึ่ง เป็นมุมมองจากวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เลย
อ๋อ เรื่องการวิเคราะห์จดหมายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการค้นพบที่น่าสนใจมาก ๆ จากจดหมายฉบับหนึ่ง ที่เชื่อกันว่าวลาดเขียนขึ้นเองในปี หนึ่งสี่เจ็ดห้า ซึ่งก็คือช่วงท้าย ๆ ของชีวิตเขาก่อนจะเสียชีวิตไม่นาน
ค่ะ แล้วเขาเจออะไรบ้างคะ
คือมีทีมนักวิทยาศาสตร์นะครับ เขาใช้เทคนิคที่แบบล้ำสมัยมาก ในการพยายามสกัดเอาพวกโปรตีนหรือสารชีวโมเลกุลเล็ก ๆ ที่อาจจะหลงเหลืออยู่บนกระดาษเก่าๆ อายุ ห้าร้อย กว่าปีแผ่นนั้นออกมาวิเคราะห์
จากอะไรคะ เหงื่อเหรอ น้ำลาย
ใช่ครับ อาจจะจากเหงื่อ น้ำลาย น้ำตา หรือแม้แต่เซลล์ผิวหนังจากรอยนิ้วมือของคนที่เคยสัมผัสจดหมายฉบับนี้ ซึ่งเขาก็หวังว่าหนึ่งในนั้นจะเป็นของวลาดเอง
แล้วผลเป็นยังไงคะ เจออะไรบ้าง
ผลมันน่าทึ่งมากครับ เขาพบร่องรอยทางชีวโมเลกุลที่บ่งชี้ว่าวลาด ณ ตอนที่เขียนจดหมายหรือช่วงเวลานั้น อาจจะมีปัญหาสุขภาพหลายอย่างเลย
เส้นอะไรบ้างคะ
อย่างแรกที่ฮือฮามาก คือเขาเจอโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับภาวะที่เรียกว่าฮีโมแลคเรีย
ฮีโมแลคเรียคืออะไรคะ
คืออาการร้องไห้เป็นเลือดครับ
โห เหมือนในตำนานแวมไพร์เลย
ใช่ไหมครับ ฟังดูหลอนมาก แต่ภาวะนี้มีอยู่จริงทางการแพทย์นะครับ อาจจะเกิดจากการติดเชื้อที่ตา หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดฝอยในเปลือกตาอะไรแบบนี้ทำให้มีเลือดปนออกมากับน้ำตาได้
ไม่น่าเชื่อว่าจะเจออะไรแบบนี้ในจดหมายเก่าขนาดนั้น
ครับ แล้วนอกจากนั้นยังเจอสัญญาณของโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเอ่อระบบทางเดินหายใจ แล้วก็อาจจะมีอาการอักเสบที่ผิวหนังด้วย
โห เหมือนเราได้เปิดหน้าต่างเล็กๆ เข้าไปดูสุขภาพร่างกายของวลาดณช่วงเวลาหนึ่งเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันทำให้ภาพของเขาดูมีเลือดเนื้อ มีความเป็นมนุษย์มากขึ้น จับต้องได้มากขึ้น นอกเหนือจากภาพจำเดิมๆ ที่เป็นแค่เจ้าชายนักเสียบผู้โหดเหี้ยม หรือเป็นต้นแบบแวมไพร์
แต่อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งใช่ไหมคะ เรื่องความแม่นยำ
ถูกต้องครับ ก็ต้องฟังหูไว้หูเหมือนกัน เพราะมีผู้เชี่ยวชาญบางท่านเหมือนกัน ที่เขาก็ยังตั้งคำถามอยู่ว่า การจะระบุ ดี เอ็น เอ หรือโปรตีนให้ชัดเจนว่าเป็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่งจริง ๆ จากเอกสารเก่าอายุ ห้าร้อย กว่าปี ที่ผ่านมือคนมาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนเนี่ย มันทำได้แม่นยำแค่ไหน
อาจจะมีการปนเปื้อนจากคนอื่น ๆ ที่เคยจับจดหมายนี้ในภายหลังได้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีความเป็นไปได้ โปรตีนที่เจออาจจะเป็นของบรรณารักษ์ ของนักสะสม หรือใครก็ได้ที่เคยจับมันในช่วง ห้า ศตวรรษที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นผลที่ได้ก็ถือว่าเป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นที่น่าสนใจมาก ๆ แต่ยังไม่ใช่ข้อสรุปสุดท้าย
ถูกต้องครับ เป็นเทคนิคที่น่าทึ่ง มีศักยภาพ แต่ยังต้องมีการพัฒนาและศึกษาเพิ่มเติมอีกเยอะ เพื่อยืนยันผลให้แน่นอนกว่านี้
แต่ถึงอย่างไรก็นับว่าเป็นมิติใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ ในการศึกษาบุคคลในประวัติศาสตร์นะคะ
จริงครับ สรุปแล้วนะครับ วลาดที่ สาม หรือวลาดแดร็กคูล่าเนี่ย ผู้ที่กลายเป็นแรงบันดาลใจ แม้อาจจะทางอ้อมๆมาก็ตาม ให้กับเขาแดร็กคูล่าที่เราคุ้นเคยกันดี
เขาคือบุคคลจริงในประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตอยู่จริง และซับซ้อนมาก ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เขาเป็นทั้งผู้ปกครองที่โหดเหี้ยมเลือดเย็นในสายตาของศัตรูและคนนอก
แต่ในขณะเดียวกันก็ถูกมองเป็นวีรบุรุษผู้ปกป้องชาติบ้านเมืองอย่างกล้าหาญในสายตาของคนโรมาเนียจำนวนมาก
ชีวิตจริงของเขาเต็มไปด้วยสงคราม การเมือง การทรยศหักหลัง ความรุนแรง ซึ่งมันแตกต่างจากภาพของแวมไพร์ในนิยายอย่างสิ้นเชิงเลย
การศึกษาทางประวัติศาสตร์แล้วก็ความพยายามนำวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยวิเคราะห์ในยุคหลังๆเนี่ยก็ช่วยให้เราค่อยๆ เข้าใจมิติต่างๆ ของตัวตนเขาได้มากขึ้นเรื่อยๆ นะคะ
ถึงแม้จะยังมีปริศนามีความไม่แน่นอนหลงเหลืออยู่เยอะก็ตาม
ใช่ค่ะ แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราเริ่มมองเห็นภาพของมนุษย์คนหนึ่ง ที่อยู่เบื้องหลังตำนานอันน่าสะพรึงกลัวนั้นได้ชัดเจนขึ้น
ครับผม แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ชวนให้เรากลับมาคิดต่อแล้วครับว่าไอ้ความโหดร้ายสุดขีดของวีแลดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของยุคสมัยที่มันรุนแรงอยู่แล้วหรือเปล่า ใครๆก็ทำกัน
หรือว่ามันเป็นลักษณะนิสัยส่วนตัวที่พิเศษของเขาเองที่อาจจะมีความผิดปกติบางอย่างทางจิตใจจริง ๆ
หรือบางทีในสถานการณ์ที่บ้านเมืองมันล่อแหลม มันคับขัน ถูกขนาบข้างด้วยศัตรูตลอดเวลา การเป็นผู้นำที่ต้องเข้มแข็ง เด็ดขาดใช้ความกลัวเข้าปกครอง แม้ต้องใช้วิธีการที่ดูเหมือนจะไร้มนุษยธรรมไปบ้าง
มันอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ในตอนนั้นหรือเปล่า เพื่อความอยู่รอดของบ้านเมือง
นั่นสินะครับ ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดกันต่อได้นะครับสำหรับเรื่องราวของวลาดนักเสียผู้นี้